สวัสดีแฟนรายการทุกท่านนะคะส่องทะลุฟ้าของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปร เก้าเก้าเก้า นะคะ ปฏิทินนะคะ เข้าเกือบทุกงวดค่ะ รับประกันนะคะ ตรงนี้นะคะติดต่อเข้ามานะคะ หรือจะเช็คดวงชะตากับอาจารย์บุญสุภาหรืออาจารย์ทิตารีเทวีโชคนะคะ ยิปซีของเรานะคะ และก็โหราศาสตร์ไทยอาจารย์บุญสุภานะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นข้างหน้านี้เลยนะคะ ติดต่อที่แอดมินคุณมะปางนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ทิตารีเทวีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราให้ท่านอาจารย์นะคะ ได้มาทำนายตรวจดวงชะตาให้กับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ แล้ววันนี้นะคะขลังมากนะคะ แล้วก็แม่นมากด้วยเพราะว่าเราอัดรายการกันในช่วงแบบไม่คาดคิดเลยว่าฝนตกแล้วฟ้าร้องหนักมากนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็ราศีกุมนะคะ เป็นชาวธาตุลมค่ะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ
กลุ่ม
ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การงานนะคะต้องบอกว่าคุณมีความเครียดนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของงานที่มันรุมเร้าคุณเข้ามานะคะ
ค่ะ
คุณจะมีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะ คุณถูกกดดันจากงาน ถูกกดดันจากคนรอบข้าง จนทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่ได้คิดอ่านไม่ออกนะคะ มองไม่เห็นลู่ทาง แต่คุณเชื่อเถอะค่ะว่ามันเป็นแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะคะ คุณพยายามปล่อยวางในความรู้สึกนั้น แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถึงแม้ว่ามันจะมีความวิตกกังวลเข้ามานะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ ใช้สติปัญญาความเฉลียวฉลาดที่ในตัวคุณมีอยู่นะคะ
อืม
พยายามเอาตัวเองออกมาจากวงจรตรงนั้นให้ได้ คุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ต้องบอกว่าคุณกำลังคิดนะคะ ต้องบอกว่าคุณกำลังคิดที่จะได้เงินมาอย่างไร คิดที่จะคิดที่จะสร้างตัว คิดที่จะมุ่งไปข้างหน้า พัฒนาตัวเองไปข้างหน้า คุณชอบเป็นคนต่อชอบการต่อสู้ ชอบเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การต่อสู้การเอาชนะอุปสรรคต่างๆ นั้นแหละค่ะ มันจะทำให้คุณนั้นผ่านได้นะคะ การเงินของคุณคุณยังต้องเหนื่อยอยู่ ต้องบอกว่าในเดือนหน้านี้คุณยังต้องเหนื่อยอยู่
ค่ะ
คุณยังต้องฟันฝ่าต่อไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของความรักนั้นเนี่ย เป็นการเฉลิมฉลองดีมากค่ะ ความรักของคุณจะสดชื่นในเดือนหน้านี้นะคะ
อืม
จะมีคนมาชื่นชมยินดีกับความรักของคุณ หรือเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะแสดงความยินดีที่คุณมีความรักหรือ เอ่อคนรักของคุณนะคะนำความสุขนำความสบายใจมาให้คุณนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยความหงอยเหงาคุณได้ไพ่เดอะมูนนะคะ มีความรู้สึกว่า คุณมีความหงอยเหงาโดดเดี่ยว สุขภาพจิตของคุณนะคะมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณ คุณ เขาเรียกว่า เฟลไปนิดนึง
ค่ะ
จิตตกไปนิดนึงวิตกไปนิดนึงนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็เป็นช่วงเดียวแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะคุณมีความสุขภาพของคุณมันมาจากการคิดมากของคุณวิตกกังวลของคุณนั่นเองนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ก็ปล่อยวางนะคะ
ค่ะ วิตก <chuckles> ค่ะ และสุด ค่ะ ปล่อยวาง
ส่วนเรื่องของการเงินเออโชคโชคลาภนะคะ
โชคลาภ ค่ะ
ต้องบอกว่าโชคลาภของคุณค่ะมาจากคนอื่นมาจากคนร่วมงานของคุณด้วยมาจาก
อืม
การ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณในช่วงนั้นนะคะที่มีมีโอกาสได้มาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ
อืม เป็นโชคลาภ
อาจจะนำโชคนำลาภมาให้คุณได้ไม่ว่าจะมาจากการเงินก็ดีเอ่อการงานก็ดีหรือมาจากการเสี่ยงโชคก็ดีนะคะก็มีโชคลาภบ้างนะคะแล้วก็โชคลาภของคุณเนี่ยไม่แน่นะคะมันจะสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงให้กับคุณได้ด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีกุมกันนะคะ
ค่ะ
การงานนะคะ การงานคุณจะรู้สึกอึดอัดในที่ทำงาน รู้สึกบีบ รู้สึกถูกบังคับ
ค่ะ
รู้สึกงานทำไมมัน control หรือนี่ อันนี้ดูเป็นแนวทางไว้นะคะ แล้วคุณก็ต้องผ่อนคลาย หรือว่ายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในเรื่องของเรื่อง การเงิน การเงินเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน active คุณจะมีความรู้สึกว่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันมันไป แต่มันก็ผ่านอุปสรรคเนี้ยไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะ ความรักเนี่ยสามถ้วย คุณอาจจะมีการเฉลิมฉลอง หรือมีใครมาเฉลิมฉลองในเรื่องของความรักให้กับคุณ หรือคุณอาจจะเจรจา หรืออาจจะเคลียร์กันพูดคุยกันแล้วเข้าใจกันในเรื่องของความรักแล้วลงตัวนั่นเองค่ะ
อืม ลงตัว ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเกิดจากความคิดของคุณเองค่ะ เป็นความวิตกกังวลของคุณ เป็นความคิดหรือรอโอกาสหรือคาดหวังเกินไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด วิตกกังวลเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภก็แสดงความยินดีกับชาวราศีกุมด้วยนะคะ มาจาก คนรอบข้าง การติดต่อเจรจาก่อนหน้านี้คุณติดต่อเจรจาใครมากกว่า สาม คนหรือรวมกลุ่มกันหรือคุณกำลังจะเริ่มทำอะไรเนี่ย โชคลาภมาแล้วนะคะค่ะ